อยู่กันที่ไหนอะพี่เบิร์ต
ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม เลวร้ายนิดนึง ก็คือต่อไปนี้ถ้าเขมรจะมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมนะ ถ้าขั้นเลวร้ายสุดเลยก็คือคุณต้อง ขึ้นเครื่องบิน มาที่ไทย ผ่านพาสปอร์ตต้องมีพาสปอร์ตมีผ่านตมนี่คือแบบเลวร้ายสุด แต่ถ้าดีหน่อยก็คือเราอาจจะมีการผ่านแดนตรงนี้เป็นแบบผ่านเข้าออกเป็นวีซ่ารายวันได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ต้องมีวีซ่ามีการปั๊มบัตรเข้าออก ไม่ใช่ว่าผ่านได้แบบเมื่อก่อนแล้ว ตาเมือนธม ช่องขี้เหล็กอะต้นขี้เหล็ก
อ๋อ นี่คือต้นขี้เหล็กนะคะ อันนี้เนี่ย ดอกขี้เหล็กสีเหลืองๆ ตาเอ๋ เขาอยากถ่ายกับพระนเรศหรือเปล่าคะ?